สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ กลับมาพบกับ teacher Jerawat Saekam ในรายวิชา Insight Music นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ หลังจากที่เราเรียนมาแล้ว สอง สัปดาห์นะครับ คิดว่านักเรียนหลายๆคนนะครับ เริ่มที่จะจำตัวโน้ตแล้วก็ร้องเพลงกันได้แล้วนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ teacher ก็จะมาทบทวนตัวโน้ตรวมถึงนำนักเรียนฝึกร้องเพลงเหมือนเดิมนะครับ พร้อมกันหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มทบทวนตัวโน้ตกันเลยนะครับ เรามาเริ่มต้นด้วยการทบทวนตัวโน้ตและค่าของตัวโน้ตกันนะครับ โน้ตตัวแรกนะครับ เป็นวงกลมแบบนี้เราเรียกว่าโน้ตตัวกลมมีค่าสี่จังหวะ อ่านตาม teacher หนึ่งรอบครับ one two three โน้ตตัวกลมมีค่าสี่จังหวะ Next ตัวถัดไปนะครับ เป็นวงกลมแต่มีหางหนึ่งเส้นนะครับ เราเรียกว่าโน้ตตัวขาวนะครับ โน้ตตัวขาวมีค่าสองจังหวะ อ่านพร้อมกับ teacher หนึ่งรอบครับ one two three โน้ตตัวขาวมีค่าสองจังหวะ โน้ตตัวถัดไปนะครับ คล้ายๆกับโน้ตตัวขาวเลยนะครับ แต่หัวเป็นสีดำนะครับ เราเรียกว่าโน้ตตัวดำมีค่าหนึ่งจังหวะ อ่านพร้อม teacher หนึ่งรอบครับ one two three โน้ตตัวดำมีค่าหนึ่งจังหวะ Next โน้ตตัวถัดไปนะครับ คล้ายๆโน้ตตัวดำเลยนะครับ แต่จะมีหางมาจากด้านข้างหนึ่งเส้นนะครับ ตรงนี้นะครับ เป็นหางหนึ่งเส้นนะครับ เราเรียกว่าโน้ตตัวคาเบ็ดหนึ่งชั้น มีค่าหนึ่งส่วนสองจังหวะ โอเคครับ อ่านพร้อม teacher หนึ่งรอบนะครับ โน้ตตัวคาเบ็ดหนึ่งชั้น มีค่าหนึ่งส่วนสองจังหวะ Next โน้ตตัวสุดท้ายแล้วนะครับ คล้ายๆกับโน้ตตัวคาเบ็ดหนึ่งชั้นเลยนะครับ แต่โน้ตตัวนี้จะมีหางสองเส้นนะครับ อยู่ด้านข้างสองเส้นแบบนี้ เราเรียกว่าโน้ตตัวคาเบ็ดสองชั้น มีค่าหนึ่งส่วนสี่จังหวะ โอเค อ่านพร้อม teacher หนึ่งรอบนะครับ one two three โน้ตตัวคาเบ็ดสองชั้น มีค่าหนึ่งส่วนสี่จังหวะ อันนี้ก็คือชื่อของตัวโน้ตและค่าจังหวะของตัวโน้ตต่างๆนะครับ นักเรียนฝึกอ่านบ่อยๆนะครับ จะได้จำได้ว่าโน้ตตัวนี้ชื่อโน้ตตัวอะไร มีค่ากี่จังหวะนะครับ เรามาทบทวนสัญลักษณ์ Kodály Hand Sign กันนะครับ นักเรียนดูแล้วก็ทำไปพร้อมกับ teacher ได้เลยนะครับ โอเค one two three four โด เร มี ฟา ซอล ลา ที โด โด ที ลา ซอล ฟา มี เร โด โอเค แบบนี้นะครับ นักเรียนอย่าลืมไปซ้อมบ่อยๆนะครับ จะได้จำได้นะครับว่าโน้ตตัวไหนสัญลักษณ์มือเป็นยังไงนะครับ บทเพลงที่เราจะเรียนวันนี้นะครับ ชื่อว่า A Hurry Up Song อยู่ในหนังสือ Insight Music ของนักเรียนหน้าที่ สิบสอง นะครับ ให้นักเรียนเปิดหนังสือแล้วก็เรียนไปพร้อมกับคลิปวิดีโอของ teacher เลยนะครับ หลังจากที่เราเปิดหนังสือแล้วนะครับ ให้ชี้ตามไปด้วยนะครับ เดี๋ยว teacher จะร้องให้นักเรียนฟังก่อนนะครับ ทีละวรรคเลยนะครับ นักเรียนสามารถเขียนตาม teacher ได้เลยนะครับ วรรคที่หนึ่งนะครับ มีสองห้องนะครับ เดี๋ยว teacher จะร้องให้นักเรียนฟังก่อนนะครับ โด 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 มี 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 โด โอเค let's sing together one two three four โด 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 มี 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 โด โอเคนะครับ ไม่ยากเลยนะครับ ถัดไปนะครับ เป็นโน้ตตัวคาเบ็ดหนึ่งชั้นนะครับ เหมือนกันกับบรรทัดแรกนะครับ เราต้องร้องให้เร็วขึ้นนะครับ ถ้าเป็นโน้ตตัวคาเบ็ดหนึ่งชั้นนะครับ เดี๋ยว teacher จะร้องให้นักเรียนฟังก่อนหนึ่งรอบเหมือนกันนะครับ บรรทัดที่สองนะครับ เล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 มีเลโด โอเคนะครับตรงนี้โน้ตตัวเรหลายตัวมากเลยนะครับเราก็ต้องนับดูให้ครบนะครับว่ามีทั้งหมดกี่ตัวนะครับ โอเค let's sing together one two three four เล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 มีเลโด โอเคกลับไปตั้งแต่ต้นนะครับ Let's sing together one two three four โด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 มีมีมีโดเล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 มีเลโด โอเคไม่ยากนะครับถ้านักเรียนร้องตรงไหนไม่คล่องนะครับให้ย้อนวิดีโอแล้วก็ฝึกร้องซ้ำหลายๆรอบนะครับ ถัดไปนะครับ ตรงนี้เดี๋ยว teacher จะร้องให้ฟังทีละห้องนะครับ มีมีมีซอน โน้ตตัวนี้โน้ตตัวขาวนะครับ สองจังหวะนะครับ นักเรียนร้องให้ครบนะครับ ต้องลากเสียงให้ยาวหน่อยนะครับตัวนี้นะครับ โอเค let's sing together one two three four มีมีมีซอน โอเค next ถัดไปนะครับ ส่วนโน้ตเหมือนเดิมเลยนะครับก็คือตัวคาเบ็ดหนึ่งชั้นตัวคาเบ็ดหนึ่งชั้นตัวดำและก็โน้ตตัว ขาวนะครับ เหมือนกันเลยนะครับส่วนโน้ตเหมือนกันนะครับแต่เปลี่ยนเสียงนะครับโน้ตเสียงฟา เดี๋ยว teacher ร้องให้ฟังก่อนหนึ่งรอบนะครับ ฟาฟาฟาลา โอเค let's sing together ฟาฟาฟาลา one two three four ฟาฟาฟาลา โอเคไม่ยากมากนะครับโอเคเดี๋ยว teacher จะร้อง สองห้องนี้ให้นักเรียนฟังนะครับ มีมีมีซอนฟาฟาฟาลา โอเค let's sing together one two three four มีมีมีซอนฟาฟาฟาลา โอเคนะครับถัดไปนะครับ โน้ต บรรทัดสุดท้ายนะครับ นักเรียนจะเห็นเป็นโน้ตตัวดำแล้วก็มีจุดนะครับเราเรียกว่าโน้ตประจุดนะครับโน้ตตัวดำประจุดนะครับเวลาเราร้องนะครับเราร้องให้ตัวหน้าที่มีจุดเนี่ยร้องเสียงยาวหน่อยนะครับแล้วก็โน้ตตัวหลังเป็นคาเบ็ดหนึ่งชั้นร้องเสียงสั้นนะครับเดี๋ยว teacher จะร้องให้ฟังจนจบเลยนะครับ ซอนฟามีเลโด อ่าโน้ตตัวสุดท้ายโน้ตตัวกลมมีค่าสี่จังหวะนะครับ โอเค Let's sing together โน้ตตัวนี้ร้องยาวนะครับโน้ตตัวนี้ร้องสั้นนะ one two three four ซอนฟามีเลโด โอเคนะครับไม่ยากนะครับ คราวนี้จะกลับไปร้องตั้งแต่ต้นเลยนะครับโอเค student are you ready one two three four โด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 มีมีมีโดเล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 มีเลโดมีมีมีซอนฟาฟาฟาลาซอนฟามีเลโด โอเคนะครับถ้านักเรียนร้องตรงไหนไม่คล่องนะครับให้ย้อนวิดีโอนะครับแล้วก็ร้องตามช้าๆนะครับ หลังจากที่เราฝึกร้องโน้ตเพลงไปแล้วนะครับ เรามาฝึกร้องเนื้อเพลงกันบ้างนะครับ เนื้อเพลงมีทั้งหมดสามข้อนะครับแต่วันนี้เราเรียนแค่ข้อที่หนึ่งก่อนนะครับ อย่าให้นักเรียนอ่านตาม teacher ก่อนนะครับ Hurry up Sue โอเคพร้อมกัน one two three Hurry up Sue Next ต่อไปนะครับ and get your dress on โอเคพร้อมกัน one two three and get your dress on โอเคนะครับถัดไปนะครับเหมือนเดิมเลย Hurry up Sue โอเคพร้อมกัน one two three Hurry up Sue ต่อไปนะครับเหมือนกับข้างบนเลยนะครับ and get your dress on โอเคพร้อมกัน one two three and get your dress on โอเคนะครับถัดไปนะครับบรรทัดล่างนะครับ Hurry up Sue พร้อมกัน one two three Hurry up Sue ต่อไปนะครับเหมือนเดิมเลย Hurry up Sue พร้อมกัน one two three Hurry up Sue ต่อไปนะครับบรรทัดสุดท้ายแล้วนะครับ Time to go to school โอเค พร้อมกัน one two three Time to go to school โอเคนะครับ ไม่ได้ยากนะครับ คำศัพท์ซ้ำไปซ้ำมาหลายๆรอบแค่นั้นเองนะครับ โอเคนะครับ ต่อไปนะครับ เรามาฝึกร้องกันบ้างนะครับ ร้องเนื้อเพลงเลยนะครับ เดี๋ยว teacher จะร้องให้ฟังก่อนนะครับ ทีละหนึ่งบรรทัดเลยนะครับ Hurry up, Sue, and get your dress on. โอเค Let's sing together. One, two, three, four. Hurry up, Sue, and get your dress on. โอเค next ต่อไปนะครับ Hurry up, Sue เอาแค่นี้ก่อน Sing together. One, two, three. Hurry up, Sue. ต่อไปนะครับ And get your dress on. And get your dress on. Let's sing together. One, two, three. And get your dress on. ทั้งหมดเลยนะครับ บรรทัดที่สองทั้งหมดนะ โอเค let's sing together. One, two, three, four. Hurry up, Sue, and get your dress on. ต่อไปนะครับ Hurry up, Sue. โอเค sing together. One, two, three, four. Hurry up, Sue. ต่อไปนะครับ Hurry up, Sue. โอเค let's sing together. One, two, three, four. Hurry up, Sue. บรรทัดที่สามทั้งหมดเลยนะครับ Hurry up, Sue. Hurry up, Sue. โอเค let's sing together. One, two, three, four. Hurry up, Sue. Hurry up, Sue. บรรทัดสุดท้ายแล้วนะครับ Time to go to school. Okay, let's sing together. One, two, three, four. Time to go to school.
ไม่ได้ยากมากนะครับ นักเรียนร้องช้าๆทีละวรรคนะครับ ถ้าร้องไม่ได้ตรงไหนนะครับ ให้ย้อนวิดีโอแล้วก็ร้องซ้ำหลายๆรอบนะครับ จะได้ร้องคล่องนะครับ คราวนี้เรามาร้องทั้งเพลงเลยนะครับ เนื้อเพลงอย่างเดียวเลยนะครับ โอเค Student, are you ready? Let's sing together. One, two, three, four. Hurry up, Sue, and get your dress on. Hurry up, Sue, and get your dress on. Hurry up, Sue. Hurry up, Sue. Time to go to school. โอเค จบแล้วนะครับสำหรับเนื้อเพลงของเพลง A Hurry Up Song ในข้อที่หนึ่งนะครับ คราวนี้นะครับเรามาฝึกร้องโน้ตเพลงหนึ่งรอบและเนื้อเพลงหนึ่งรอบนะครับ ร้องโน้ตก่อนนะครับ โอเค Student, are you ready? One, two, three, four. Do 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 mi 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 do le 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 mi le do mi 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 son fa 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 la son fa mi le do. Hurry up, Sue, and get your dress on. Hurry up, Sue, and get your dress on. Hurry up, Sue. Hurry up, Sue. Time to go to school. จบแล้วนะครับ ถ้านักเรียนร้องตรงไหนไม่คล่องนะครับ ให้ย้อนวิดีโอแล้วก็ฝึกร้องช้าๆหลายๆรอบนะครับ เดี๋ยวนักเรียนจะร้องคล่องเองนะครับ Vocabulary คำศัพท์ Hurry เร่งรีบ Hurry H U R R Y Hurry เร่งรีบ Dress on แต่งตัว Dress on D R E S S O N Dress on แต่งตัว Time เวลา Time T I M E Time เวลา School โรงเรียน School S C H O O L School โรงเรียน เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับบทเพลง A Hurry Up Song ไม่ได้ยากเกินไปนะครับ นักเรียนอย่าลืมร้องบ่อยๆนะครับ แล้วก็ทบทวนคำศัพท์ของเพลงด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ Teacher Jerawat ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเรากลับมาพบกันในสัปดาห์ถัดไปนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ